เนาะ
ครับ
โอ้เป็นยังไงถือเลขเนี่ยบ่
บ่ถูกครับผม
บ่ถือจังไดเลขวิ่งให้เต็มเต็มหกเก้า
บ่มักก็เลยบ่ได้พี่น้อง
โอ้แสดงว่าเจ้าของบ่มักให้แต่ผู้อื่นตัวนี้
บ่มัก ครับ ให้ผู้อื่น <laughs> ขนาดลูกบอกก็ยังบ่ซื้อเนาะบอกคุ้มเดียวหกหนึ่งโอ้
เออ งวด อันไหนอะอันปั้นๆน่ะ
ครับ
บอกหกหนึ่ง
หกหนึ่ง
อ้าวคือบ่ซื้อเอา
ก็ซื้อไปแล้ว โอ้ยมาบอกยังพอซื้อหกศูนย์บอกยังหกหนึ่ง <laughs> ด่าลูกอีกเด้
อ่า ด่าลูกอีก
<laughs> ครับ
<laughs> โอ้นะครับก็
บ่มีโชคพี่น้อง
งวดที่แล้ว ฝันบ่ได้เลขเลย
ครับ
ฝันเอ่อ
ฝันมันต้องแปลเอาเนาะครับ
ฝันมาต้องมาแปลเอา
บ่ได้ ครับ
ผัดบ่ถูกนะครับแสดงว่างวดที่แล้วนี่รุดเนาะในในเลขของความฝัน
ครับผม ครับ ครับ
แต่ว่าเลขสูตรคำนวณนี่เต็มเต็มๆเลย
ครับ
เอ่อทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
นะครับ ซึ่งเลขสูตรคำนวณก็ลงไปแล้วเนาะ
ครับ
นะครับ อันนี้มื้อนี้นะครับก็สิได้มาตามความฝันได้
ครับ
เพราะว่างวดที่แล้วนี่บ่มีฝันให้ผมเลย
ครับ
เออผมได้แค่คลิปเดียวหนึ่ง
อันนี้ฝันแล้วพี่น้อง
อ่า
ฝันก็ไปตามติดตามอยู่
อืม
เพราะว่าฝันในตัวเลขเนาะครับมื้อนี้
อ่า อ๋องวดนี้ฝันได้ตัวเลขเลย
คือเบิ่งอะหน้าค่ำๆนี่นอนบ่หลับฝันเห็นผีพี่น้อง <laughs> นอนบ่หลับหมดคืนเลยบัดนี้
อื
ครับผีมาบอกเลขพี่น้อง
มโอ้ ครับ
ครับ
ผีมาบอกเลข
ครับผีมาบอกเลขเมื่อคืนครับ
นอนนอนอยู่ไสอ่ะ
นอนอยู่เรือนครับผม
อ๋อนึกว่านี่นอนอยู่นี่ อืมนะครับ
ก็เลยนอนบ่หลับหลับๆตื่นๆพี่น้อง
อืม
ครับ
อืม
เพิ่นมาว่าจั่งใดน้อคือเป็นตาย้าน
ผี
มาก็ที่แรกก็บ่แม่นผีดอกก็คนนี่ล่ะ
ครับ
ครับ บัดอันเพิ่นบอกเลขแล้วจั่งใดผีมาหลอก
อืม
รู้จักมาหลอกครับ
เห็นเห็นโตบ่
เห็นหน้านี่ล่ะ <laughs> เห็นหน้าเลยแต่จำบ่ได้ดอกจำบ่ได้แล้วครับ
อื มเห็นหน้าผีเลย
ครับเห็นหน้าผีเลย
ห่วยว่าเป็นตาย่านแท้
<laughs>
ย่านเป็นตาย่านขึ้นในหนังบ่
โอ้ย คือจั่งหนังหลอนจั่งซั้นแหล้ว นอนฝันเห็นผีเนาะ
อื มครับ อืม
<laughs>
เพิ่นสิมาให้แก่โตบ่งวดที่แล้วให้บ่ถูก
ก็ก็ก็บ่รู้ล่ะถูกบ่ถูกก็พิจารณาเอาพี่น้อง
อืม อ่า
มันก็แค่ความฝัน
ครับ
จักถูกบ่ถูกก็บ่รู้ล่ะ
อืม
ครับ ฝันจั่งใดก็บอกพี่น้องไปจั่งซั้นล่ะ
อืม ครับ
ครับผม
อืม
อันเล่าความฝันเลยบ่
อ้าวเล่าความฝันเลยครับ
ความฝันก็คือว่า ผมได้ไปพ้อคนเฒ่าผู้หนึ่ง ซึ่งเพิ่นนั่นถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งครับผม ในความฝันเลย
ครับ
ครับ ก็เลยถามเพิ่นพ่อใหญ่เจ้ามีสูตรอิหยังเจ้าคือซื้อเลขถูกรางวัลที่หนึ่งผมว่าจั่งซี้
อ่า
บ่ยากดอกสูตรวิธีการซื้อให้ถูกเลขรางวัลที่หนึ่งน่ะเพิ่นว่าจั่งซี้
คนสุรินทร์ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวสิบอกวิธีการซื้อให้ได้รางวัลที่หนึ่งเพิ่นว่าจั่งซี้
ห่วย
ซื้อจั่งใดจะค่อยถูกรางวัลที่หนึ่งเพิ่นว่าผมว่าอุ้ยมันก็ดีแล้วพ่อใหญ่
อ่า อ่า
บอกมาสูตรใดจะค่อยถูกกันรางวัลที่หนึ่งการซื้อเลข
อ่า อ่า
งวดนี้บ่มีหยังหลายดอกเลขเพิ่นว่า
อ่า
มันสิออกตัวนี้เด้อเพิ่นว่า
อ่า
เจ็ดสามเก้าเจ็ดเจ็ดสามเพิ่นว่า
อืมหกตัว
ครับ
โอ้
หืม
เจ็ดสามเก้า
เจ็ดสามเก้าเจ็ดเจ็ดสามถ้าเบิ่งมันสิออกตัวนี้ล่ะเพิ่นว่า
เจ็ดเจ็ดสาม
เจ็ดสามเก้าเจ็ดเจ็ดสาม
บัดนี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นบอกเลขแล้ว
อ่า
เพิ่นก็เด้าลงดินบัดนี้โอ้คันถึกแล้วต้องดีใจจังซี่ได้เพิ่นว่าเพิ่นเด้าลงดินแงบๆๆครับ
อืม
ความดีใจของเพิ่นน่ะ
อ่า
ครับ
อืม
บัดนี้ฝันส่ำนั้นล่ะพี่น้องเอ้ย
เขียน
จักผีมาแต่ไสหรอกมา
มาซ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 า
มาหลอกบัดนี้
กะสิมากระซิบ
ไอ้
เจ็ดโตหก
จังซี่บ่
บ่ครับ
โตน่ะซาซาจักหน่อย
ก็คือเว้ากันเฮาๆจังซี่ล่ะ
ไอ้ไอ้เลขที่ว่านั้นเลขหยังเนี่ยก็ซะซะ
เลขเจ็ดสามเก้าเจ็ดเจ็ดสาม
เจ็ดสามเก้าเจ็ด
เจ็ด สาม
สาม
เจ็ด
เก้า
เก้าเจ็ดเจ็ดสาม
สาม
เจ็ด
เจ็ดสามเก้าเจ็ดเจ็ดสามครับผม
เจ็ด เจ็ดสาม
เป็นความฝันเนาะ
หน่อย
เป็นความฝัน
เพิ่นให้ไปหาลอตเตอรี่บ่
บ่ฮู้เพิ่นว่าถ้าเบิ่งเด้อเลขตัวนี้มันสิออก
เจ็ด
เพิ่นเน้นในบอกว่าไอ้สองชุด หรือเป็นต่อเลยหกตัวเลย
ครับหกตัวเพิ่นเพิ่นบอกแค่ส่ำนี้เพิ่นเพิ่นบ่ได้เน้นหรอกครับ
อื
ถ้าเบิ่งเด้อมันสิออกตัวนี้ล่ะรางวัลที่หนึ่งเพิ่นว่าจั่งซี้อันนี้ถือบ่ถือก็บ่ฮู้เด้อพี่น้อง
ม อืม ฝันได้เลขหกตัว
แต่เป็นความฝัน
ครับ
อืม
เนาะ
เป็นความฝันซื่อๆครับ
แต่ทางที่ดีคือตัดเป็นสามตัวดีกว่าเนาะ
ครับตัดตัดไปสามตัวก็ได้
โอ้สามตัวก็กินยากแล้วสิไปเอาหกตัวนี่ห่วยรวยทั่วประเทศได้นี่
ครับ ก็บ่ฮู้นะครับผมฝันมาจั่งซี้ผมก็สิสั่งซื้อจั่งซี้เลยล่ะ
อ่า
ซื้อในเป๋าตังพี่น้องมันค่อยได้หกตัวเนาะ
อืม
ได้เป็นชุด
แล้วไอ้สูตรไอ้ที่เพิ่นว่าซื้อเลขแนวใดสิถูกนั่นเด้เพิ่นได้บอกบ่
บ่เพิ่นบอกแค่ตัวเลขส่ำนี้ล่ะ
อืม
ผม ผมก็ถามเพิ่นนั่น เจ้าซื้อเลขจั่งใดค่อยถูกรางวัลที่หนึ่งมันบ่ยากดอกเดี๋ยวสิบอกวิธีการซื้อเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นก็เลยบอกตัวเลขมาเลย เจ็ดสามเก้าเจ็ดเจ็ดสาม นี่ล่ะถ้าเบิ่งมันสิออกตัวนี้ล่ะเพิ่นว่ารางวัลที่หนึ่งน่ะเพิ่นว่า
เลย เลย เลยบ่ฮู้ซำว่าเอ่อ วิธีการซื้อจั่งใดให้มันถูก
ครับ
โอ้ยเสียดายเนาะ
ครับ
อืมแล้วก็พอฝันนี่ ตื่นหรือยังว่าผีหลอกอะ
ก็ผีมาแต่ไสมาหลอกก็เลยตื่น
ผีคนเดียวกันนี่บ่
ครับ บ่บ่ครับ
ไอ้คนละผี
คนละผี
ผีที่มาบอกเลขต่างหาก
ก็คือว่าภาพภาพที่เพิ่นบอกเลขมันตัดไปเลยแล้วมาพ้อผีเลยจั่งซี้นะคือภาพภาพมันตัดไปเลย
อื
ครับ ก็เลยตื่น
ม
อ่าบอกเลขสามตัวอุ้ยหกตัวแล้วก็ผีมา
อืม
เอาเขียนดิล่ะ
หลอกปั๊บ
ครับ
นั่นล่ะ
อืม
อืม
จำได้บ่ว่าที่ตัวใด
โอ้ย
หกสามเก้า
เดี๋ยวเพิ่นจะย้ำให้เพราะว่าให้
เจ็ดเจ็ดสาม
อืมหกสาม
เจ็ดสามเก้า
เจ็ดสาม
พ่อใหญ่ที่เพิ่นเขียน
เจ็ดสามเก้า
เก้า
เจ็ด
เนาะ
เจ็ดเจ็ดสาม
สามเก้าเจ็ดเจ็ดสามครับผม
ฝันหมาดๆนี่แม่นบ่นี่
ครับมื้อคืนเลยครับ
โอ้
เก้า
นี่ยังนอนสะลึมสะลือ
เจ้าได้ได้โทรหาพ่อใหญ่ที่ฝ้าวมาเลย
สามเก้า
เฮ้ยบ่ว่าแล้ว
โอ้บ่แน่ได้เพราะว่าเอ่อเคยได้อยู่แล้วสามเก้าสอง
ย่านจำบ่ได้เขียน
ครับ
อืม
ก่อน
อืม
เจ็ดสามเก้า
สุดล้านรู้
อืม
เจ็ด
สุดล้านวิวเลย
เจ็ดสามเก้าเจ็ดเจ็ด
โอ้ลักษณะเพิ่น
สาม
สาม
อั่นเขียนมาให้เนาะ
ครับ
เป็นเป็นมาในร่างไหนผีคือผู้เฒ่าผู้แก่
เพิ่นเพิ่นมาแล้วเพิ่นก็เดาเดาลงดิน
ผู้เฒ่าผู้เฒ่าครับ
ผู้เฒ่าบ่
ครับบัดนี้เพิ่นบอกแล้วเพิ่นก็ บัดเวลาถูกเลขแล้วให้เดาลงดินจั่งซี้เด้อเพิ่นก็เดาง่ายๆลงดิน
โอ้กันว่า
เดาลงดิน
กันว่าเขาเขาหกตัวหรือสามตัวนี่
ถ้าดีใจเพิ่นเพิ่นว่า
แสดงว่าต้องคลิปหน้านี่ต้องมาเดา เด้อนางเด้อ
ให้แต่ถูกนั่นนะมันบ่ยากดอกเดี๋ยวนี้
เดาลงดินเลยบ่
ครับ
โอ
เจ็ด้สามเก้า หกหกสาม
เจ็ดเจ็ดสาม
อืม
เจ็ดเจ็ดสาม
เจ็ดสามเก้าเจ็ดเจ็ดสาม ครับ
สามตัวเลยพี่น้องสองตัวนั้นไปตัดเอาเองเนาะ
เจ็ดสามเก้าเจ็ดเจ็ดสาม
แม่น
เออเพราะว่าถ้าตัดให้มันเยอะ
มาแล้วบ่บ่ที่
มาแล้วมาแล้วเอาเบิ้งเบิ้งเบิ้งนี่
ว้า เอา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 ตัวนี้เลยบ่นี่
นี่ละ
จริงๆนี่เพิ่นว่า
อืม
หกตัวเลยได้แม่นบ่ เอ
ใครแอ่บลงตรงนี้
อมันมันน่าจะต่อเนื่องเนาะแต่ว่าถ้าเฮ็ดหกตัวนี่ หลายคนบอกถ้าฟันเลขหกตัวนี่บ่ค่อยออกว่าซั่นก็เลยตัด
เจ็ด
เอ่อ ชุดสามตัวเนาะนะครับ อื
แต่ฝันนะ
มันถึงเลขวิ่ง
ม
ฝันได้หกตัว
เลยพี่น้องเลขสาม
เออเอา
นะครับ
ที่เลขวิ่งก็ได้สามเจ็ด
ครับ
สามเจ็ดกับหกหกสาม
อืม เออไอ้นี่ก็หกได้ได้หกกับเก้า
อ่านี่ก็หกได้หกกับเก่าก็ตัวเดียวกันไง
เออระวังเก้าด้วยนั่นเจ็ดสามเก้านั่นระวังเจ็ด
แต่รู้สึก
เจ็ด
สามหก
แต่รู้สึกว่าได้เจ็ดมาสามตัวเลยนะ
สาม
อะไร
อืม
ดูดิได้เจ็ดมาสามตัวเจ็ด
อื
สามสอง
ม
สามเก้า
ตัว
เจ็ดเจ็ดสาม
โอ้เด่นเจ็ด
อืม
เจ็ด
อืม
เลขเลขมันเคยออก
สามเก้า
เพิ่นมักเจ็ด
อย่างนี้นะ
เจ็ดเจ็ด
สามสามเจ็ดแล้ว
อืม
โอ
สาม
้
อือ
เออ
อืม
แต่ตัวที่ชอบ
เจ็ดสามหน้าจะถ้า
สูตรคำนวณเพิ่น
นะคนภูสิงห์ชอบ
ต่อเจ็ดสามหน้าเจ็ด
สูตรคำนวณตัวนี้
นะในสูตร
สามหลัง
เออสูตรคำนวณเพิ่นก็มาตัว
นะในสูตร
อืม
นี้ อันนี้ฝันเพิ่นก็ได้ตัวนี้
คำนวณนะครับที่ตัวชอบก็คือเจ็ดสามกับหกสาม
อืม
อืม
เพราะว่าให้ระวังเก้าด้วย
อ่าระวังเก้าไง
มันอาจจะเอาหัวลง
อ่าไม่แน่
ใช่
นะครับ
ไม่นอนอ่ะ
กลับหัวกลับหาง
ฉะนั้นก็เป็นอีกความฝันหนึ่งเนาะคนผู้สิงห์เนาะ
นั่นนั่น นั่น นั่น
ครับผมครับผม
นะครับ หลังจากที่งวดที่แล้วบ่ฝันเลย
ครับผม
ฝันกับบ่ได้ตัวเลขนะครับ
สองงวดแล้วฝันกับบ่ได้ว่าบ่ได้บ่ได้พี่น้อง
เออ รถรถมันเสีย
จังไดก็แตกแท้
เอาท้ายสุดมีหยังฝากหอด เอฟ ซี เพิ่นแหน่
ครับก็ ผมมีหยังหลายพี่น้องเลขมีซ้ำนี่ล่ะ
ว่าแต่ สิเอิญมันมาถ่ายคลิปนะ
ครับก็
ครับ
ผมว่ามันต้องมาให้เห็นล่ะเพราะว่าสองคลิปแล้ว ที่ผม
อืม
ออกคลิปไปมันมันก็ฝันบ่ได้เลขเนาะแต่งวดนี้เราฝันเห็นเลขมันก็บ่แน่เด้อพี่น้องครับผม
ครับ ครับผม
ฝันตรงหวดน้ำเนาะ
ครับฝันต่องวดนำก็
อืม
ขอให้สุขๆมั่นๆพี่น้อง เอฟซีสุผู้สุคนครับขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ขอให้มาหกโตนี่ครับให้
ครับผม ครับผม ครับ
เอฟซีสุผู้สุคนร่ำรวยเงินแสนเงินล้านเด้อสาธุ
ครับผม คร
สาธุสาธุ
ั บครับผมครับท้ายสุดเนาะนะครับ
สาธุสาธุ
ผมหลาย ๆ ช่องนี่แหละ
ครับ
ครับก็ขอบคุณคนภูสิงห์นะครับ ที่ได้มาเว้าความฝัน แบ่งปันตัวเลขนะครับ ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ครับ
ค่ะ
ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับก็ขอให้ทุกท่านใช้ดุลพินิจใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับถ่ายสุดขอบคุณคนภูสิงห์ครับ
ค่ะ
ขอบคุณ
ผมขอบคุณ
ขอบคุณค่
ครับขอบคุณค
ครับ
ะขอบคุณค่ะเป็นแนว
รับขอบคุณครับ